เรื่องเครียดนี่ไม่ต้องถามเลยอะค่ะ บางวันนี่โอ้โห แบบปวดหัวมากเลยแบบเออจะทำยังไงเราจะไปได้ไหมคิดว่าเราจะ พา หมอพาลูกพาหลานอยู่ยังไงจะหยุดทำเราจะหยุดยังไงเราจะเริ่มต้นตรงไหนเราจะหยุดได้เราจะไปต่อมันก็หนักมากสำหรับ ค่าใช้จ่ายของเราทุกวันเนี่ยค่ะ เป็นมาตั้งแต่กำเนิดอะค่ะเป็นกรรมพันธุ์แรกเราก็เห็นเยอะคือช่วยเหลือตัวเองได้จากที่เขียนหนังสือได้เราก็เขียนไม่ได้แล้วก็ไปไหนมาไหนเองไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ พี่ชอบการนวดแผนไทยอะค่ะก็จิตใจเราก็เย็นพอที่ว่าเราจะทำจุดนี้ได้เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยต้องแบบนวดด้วยใจเราก็ต้องถามลูกค้าเรื่อยๆค่ะนวดไปเป็นยังไงเจ็บไหมถูกไหมดีขึ้นไหมลูกค้าประจำเราก็เลยเยอะค่ะก็พออยู่ได้ทำมาปีนี้ปีที่เจ็ดอะค่ะ จากที่ไม่มีอะไรเลยก็เราก็พอมีบ้างแล้วก็ มีเงินรักษาหลานนะคะเขาป่วยเป็นเกี่ยวกับ สมองอะค่ะลมชักอะค่ะมีลมชักในสมองแล้วก็ไวรัสขึ้นสมองลงปอดก็ทำให้เขาแบบพัฒนาการช้าช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้คือได้เงินจากส่วนนี้ที่รักษาเขาอะค่ะ
ตอนนั้นพี่ตุ๋ยแกเป็นหมอด้วยเป็นแม่บ้านด้วยสักพักหนึ่งพี่ตุ๋ยแกออกมาได้ตรงนี้ ก็เลยมาช่วยแกนะครับก็มาท้อช่วงนี้แหละครับไม่มีลูกค้าเนี่ย คือจากรายได้ที่เราเคยได้แต่ก่อนนี่ จะว่ามันหายไปครึ่งมันเกินครึ่งแล้วครับ มันหายไปแทบ แทบจะไม่มีแล้วครับทุกอย่างนะครับ การเป็นอยู่ การใช้ชีวิต รายได้ มันทุกอย่างนะครับ
ร้านนวดเนี้ยจะมีหมอนวดอยู่ประมาณ เจ็ดแปด คนนะคะ พอมาเจอโควิด ก็พากันกลับไปอยู่บ้านซะส่วนมากอย่างเงี้ยค่ะ ค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ในบ้านหลังเนี้ย ค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวกับปลาแก๊สหุงต้ม ทุกอย่างอะจิปาถะในบ้านเนี่ยก็คือได้มาจากการนวดหมด ซึ่งรอบแรกก็ยังโอเคอยู่ รอบสองก็ยังพอไหว รอบสามเนี่ยหนักเลย เพราะว่าค่าเช่าบ้านเนี่ยเขาก็ไม่เคยลดเลยไง เรื่องกระทบนี่กระทบมากเลยอะค่ะ เรื่องแบบเรื่องลูกค้าค่าใช้จ่าย อะไรทุกอย่างนี่มันคือกระทบไปหมดเลยอะอย่างหนึ่งลูกค้าก็ กลัวหมอหมอก็กลัวลูกค้า ก็มีการวัดไข้แล้วก็เจลล้างมือแล้วก็ลงชื่อลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะหาเงินลำบากกว่าเดิม จากคนที่เคยหาได้ ตอนนี้หยุดนิ่งเลยก็มี เพื่อความอยู่รอด ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าพี่เป็นเสาหลักของบ้านไง